สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมแล้วกับ Five Nights at Freddy's โฟร์ ก็ก็มาอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's สี่ กันนะ ผมก็ในส่วนของไอ้นี่คือผมต้องขอข้ามจาก Five Nights at Freddy's สอง มาเล่นใน Five Nights at Freddy's ก่อนนะผมเพราะว่าคือ หนึ่ง ตัวไฟล์เกม Five Nights at Freddy's สอง เนี่ยมันมีปัญหาอยู่ที่พอผมไปเล่นถึงช่วงคืนที่ สาม เป็นต้นไปเนี่ยคือตัวไฟล์คลิปเสียงวิดีโอมันมีปัญหานะผมเลยแบบเลยแบบอาจจะขอข้ามไปก่อนมาเล่นในส่วนของ Five Nights at Freddy's สี่ ก่อนเพราะว่าคือในเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นเดือนตุลาคม ซึ่งจะใกล้วันฮาโลวีนเข้าไปทุกทีแล้ว และของของอ่าข้อมูลของคุณสกอตคาร์ตันนะครับบอกว่าจะมี ดี แอล ซี ที่จะอ่านำเป็น ดี แอล ซี พิเศษที่จะมาปล่อยในช่วงวันฮาโลวีนนี้ ซึ่งผมก็อยากรู้ว่ามันเป็นช่วงเกี่ยวกับอ่าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับอะไรต่อจาก Five Nights at Freddy's สี่ หรือเปล่านะผมซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะพยายามจบในส่วนของคืนที่คืนที่ห้าให้ได้ก่อนแล้วกันนะผมมืออันดับแรกส่วนอันดับคืนที่หกคืนที่เจ็ดเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะผ่านได้ไหมนะเพราะว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมแนวสไตล์ผมเท่าไหร่คือมันเหมือนแบบเราหาทางป้องกันมันยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเกมที่เราต้องใช้ความไวนิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคเพื่อการเสียเวลาเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม ห้าคืนก่อนงานปาร์ตี้เท็ดดี้ปะเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ What What did he do this time เขาทำอะไรเวลานี้เนี่ยเหรอ เขาล็อกเขาขังนายไว้ในห้องของนายอีกแล้วเหรอ Don't be scared อย่าได้กลัวไปเลย ฉันอยู่นี่กับนายแล้ว โอ้โห กดตัวนี้เดินนะฮะ ดับเบิลยู เอส เอ ดี They are my friend เขาคือเพื่อนของฉัน อืม เราจะเล่นรับ ภาคนี้เราจะรับบทเป็นเด็กนะครับผมนะ อืม ไอ้ตุ๊กตานี่ก็มอง อืออืออือเปิดเปิดเปิดอือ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 แล้วมันออกทางไหนวะเนี่ย อืมอืมอ้าว ล้มซะงั้น ร้องไห้เหรอ พรุ่งนี้ก็เหมือนกับวันเดิมๆ อืม Nice one อ่าช่วงโหลดนี่เดี๋ยวผมจะข้ามตัดไปแล้วกัน อืม ไหนดูซิ Click here to the door โอเค เอ๊กดชิปค้างเพื่อปิดประตู กด control ค้างเพื่อเปิดไฟ โอเค ตั้งใจฟังให้ดี ถ้าคุณได้ยินเสียงลมหายใจ ให้ปิดประตู หรือถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงอะไร ให้ยึดไฟ ให้เปิดไฟฉายไว้ อืม เมื่อลากเมาส์กลับมาที่เดิมโอเค เก็ตละ อืมอืมอืมอ่าโอ้เล่นเกมนี้ผมรู้สึกกดดันมากเลยนะอืมอืม อืม อ่าไม่มี ตึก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  ตึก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  โอ้ย ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว จึกจึกจึกแต่ผมงงปัญหากับเด็กมากเลยเด็กมันจะก้มอย่างนั้นไปทำไมเนี่ย เดินดีๆไม่เป็นเหรอ เป็นผมผมล็อกประตูแล้วนะว่า บ้านฝรั่งเขาไม่มีล็อกประตูกันเหรอเขาเป็นอย่างนี้กันเหรอ โอ้ย จึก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  อืม จึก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  โอเคยังไม่มีเสียงลมหายใจ จึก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  หันข้างหลังสิ โอเคไม่มี จึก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  อืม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 อย่านะ จึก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  โอเค ไม่มีเสียงลมหายใจ จึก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  ไม่มี ช่วงคืนแรกคงไม่น่ามีอะไรมั้ง อืม จึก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  โอเค ฟังแล้วไม่มีเสียงลมหายใจ จึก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  นี่มันเสียงรถยนต์ใช่ไหม อืม ฮะ อะไร ความหลอนนี่ชอบทำให้คิดไปเอง บุย อืม จึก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  เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยจึกจึกจึก เฮ้ย เฮ้ยจึก เฮ้ย หันหลังไปสิ ไม่มีอะไร ข้างหน้าล่ะ อ่าไม่มี นี่ตีสองเองนะเนี่ย ฮะอืมตีสามแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้ย มันไม่มีอะไรก็กดดันแต่มีอะไรก็กดดัน <laughs> โอ้ยกดดันไปไหนเนี่ย ทำไมเพลงมันเงียบเนี่ย วิ่งวนวิ่งไปวิ่งมาแล้วเนี่ย อืม ล็อกประตูเฮ้อแนะนำเลยเนี่ย ฮะ เดี๋ยว โอ้ อืม จุ๊บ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  ฮะ เสียงอะไร เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงวิทยุเหรอ อืม โอ้โหตีสี่แล้วตีสี่แล้วตีสี่แล้ว เฮ้ย ผมได้ยินเสียงฝีเท้าอ่ะ เฮ้ย โอ้โห บอนนี่ เฮ้ย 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 กลัวแล้วเนี่ย ผมเริ่มกลัวแล้วเนี่ย อาย อย่าสิโว้ย เฮ้ย ยัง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 ตีสี่แล้ว ทนหน่อย ทนหน่อย ไอ้ตีสี่แล้ว ทนอีกนิด เฮ้ย ชึบ อืม ยังยังยัง ขวา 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 ได้ยัง ตีห้าแล้ว ตีห้าแล้ว เฮ้ยเจอ ได้ยังยังไม่มีเสียงลมหายใจ อืม อุ้ย หกโมงแล้วทีสิวะ เร็วเร็วเร็วหกโมง หกโมงสิโว้ย โอ้ย กดดันว่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองเนี่ย โอ้ย อายอุ้ย ก็จะ โอ้ ฮึบ โอ้ ไม่มีไม่มี ตรงตู้อะตรงตู้อะ อ้าผ่านแล้ว คืนแรกมันคงยังไม่ทำอะไรเรา แค่ผ่านคืนแรกไปได้นี่ก็รู้สึกกดดันมากเลยเนี่ย สี่วันก่อนปาร์ตี้ น่าเดินได้แล้วโอเค นายรู้ว่าเขาซ่อนอีกแล้วใช่ไหม ใครซ่อนใคร อ่ะอ้าวเท็ดดี้มันอยู่นี้ได้ไงเนี่ย เขาจะไม่หยุด ที่ เขาจะไม่หยุด ก่อนที่จะตามหานาย เอ้ยตอนตอนที่นายตามหาเหรอเฮ้ย ที่มัน ไอตัวจิ้งจอกผู้หญิงนี่นะ อ่าแล้วทางไหนเนี่ย โอเวอร์แดทางนี้ อ๋อทางนี้เหรอ ขอบใจ ซ้ายใช่ไหม จึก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  อ่ะอ่ะ ตรงนี้เหรอ อ่ะไม่ใช่เหรอตรงไหนวะ ตรงไหนวะเฮ้ย ไอ้ พรุ่งนี้ก็เหมือนวันอื่นๆไอ้บ้าเฮ้ยตกใจหมด สนุกไปกับ Plush Trap กด Control นะเพื่อกด Flashlight เมื่อ Flashlight อยู่ที่อยู่ที่จนปุกกระบาดจะข้ามไปสองชั่วโมงต่อในคืนวันถัดไป อ๋อ โอเค อ๋อเนี่ยจุดกระบาดอืม ต้องลองฟังเสียงฮะ เหมือนมันได้ได้ยินเสียงเดินฮะ เฮ้ยเจเจเจเอ อืม ฟังเสียงไว้ฟังเสียงไว้ เฮ้ย เห็นไหมมันเดินมาแล้วเมื่อกี้มันอยู่ฝั่งขวาเล็กๆ เอ้ยจะเอ ฟังเสียงต้องฟังเสียงครับคืนที่สอง โอเค คืนที่สองแล้ว เอาแล้วนะไม่มีการสอนไม่มีอะไรแล้ว อืม ผ่านไปสองชั่วโมงด้วยต้องใช้คุ้ม อะยังไม่มี ฮึบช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 ึบ อะยัง ฮึบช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 ึบ อืม ไม่มีอะไรโอเค หลังเตียงเราล่ะอุ้ย ไอ้บ้านนี่มาอีกแล้ว ฟังสิ อุ้ยอุ้ยแงบอนนี่บอนนี่อือหือเกือบแล้ว เฮ้ยยัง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  อ่า ฮึบ น่าไม่ได้ยินเสียงลมหายใจมันอืม ฮึบ เฮ้ยมีเสียงคนเดินมา อุ้ยอืม เฮ้ยเดี๋ยว ฮะอืมยัง เฮ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ เต็มหูกูเลยโอ้ ไอ้ไม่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 อือหือ โห งั้นผมต้องเล่นคืนที่สองซ้ำใหม่โดยที่ไม่มีการเล่นช่วยข้ามสองชั่วโมงแล้วนี่ ใช่ไหม คงไม่มีให้แล้วแหละโบนัสนั่นน่ะนั่นไงว่าแล้ว โอ้ยเดี๋ยว อุ้ย ชึบชึบชึบ อืม อาย เฮ้ยเสียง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  ฮึ ฮึบ ฮึบ ตรงนี้ อ่าไม่มี ฮึบ โอ้โหเสียงหายใจเสียงหายใจเสียงหายใจ อืม แน่ไม่มี อุ้ย ฟังดีๆฟังดีๆ อ่าไม่มี ตรงนี้อ่ะ อ่าไม่มี ฮึบข้างหน้าข้างหน้า โอเคไม่มีไม่มี หลัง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 อึ้งแน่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  ฮึบจ้ะฮึบ แน่ไม่มี โอเคฮึบ ไอ้ไม่มีไม่มี อืม จึบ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  ฮึบจึบจึบจึบ เอาละ อ่าไม่มีไม่มีเสียงลมหายใจดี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  ฮึบจ้ะจ้ะจ้ะ อุ้ยได้ยินเสียงฝีเท้าเกือบแล้วไง อุ้ย ตกใจ เฮ้ยได้ยินเสียงฝีเท้าอีกแล้ว ตรงไหนวะ ฝีเท้าตรงไหนวะ โอ๊ย ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ตรงนี้อ่ะ ฟังฟัง ไม่มีไม่มีเสียงลมหายใจ อืม อุ้ย โหเสียงลมหายใจมาเลย อือหือ เฮ้ยจึ๊บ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  ไม่มีอ่า ฮึบ โอ้โหโอ้โหเสียงลมหายใจมาอีกแล้วอือ เฮ้ยเฮีย คัพเค้กมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย เครียดเลยงานนี้ โอเคงั้นว่าเดี๋ยวผมนี้ผมขอเป็นการออเดอร์เซิร์ฟไปก่อนแล้วกันกับเกม Five Nights at Freddy's สี่ ใน part แรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็โอ้ต้องขอโทษด้วยคือแบบมันรู้สึกกดดันมากอะคือแบบนี่ผมฟังแล้วผมได้ได้ยินเสียงลมหายใจนะมันมีคัพเค้กด้วยเหรอคือผมรู้นะว่าชิกะมันถือคัพเค้กแต่คัพเค้กมันจู่โจมด้วยเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้โห ให้ตายเดเจออย่างนี้เข้าไปงานงานช้างเลยเนี่ยโอ้ โอเคครับว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Five Nights at Freddy's สี่ ใน part แรกเอาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมคือผมจะพยายามเล่นให้จบคืนห้าแต่คือผมก็ไม่สามารถรับปากได้นะว่าจะเล่นถึงคืนห้าป่ะเพราะอย่างที่บอกคือเกมนี้มันไม่ใช่เกมสไตล์ไนสไตล์แนวผมอะคือประมาณว่าคือตัวคือตัวเกมแบบมันไม่สามารถให้เราทำอะไรได้เลยคือแบบประมาณว่าหาทางต่อสู้หรือหลบหลีกอะไรอย่างงี้ไม่ได้อะครับผมคือมันเหมือนเป็นการเอาตัวแบบเอาตัวรอดแบบต้องเน้นในความไวแล้วก็ต้องใช้การฟังให้เป็นประโยชน์นะครับผมนะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำได้ถึงขนาดไหนละกันนะครับผมนะโอเคก็ยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามให้เต็มที่กับในคลิปของ Five Nights at Freddy's สี่ละกันนะผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยกันนะครับผมยิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งดีเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้ากับ Five Nights at Freddy's สี่ นะครับผมนะก็ผมว่าภาคสี่นี้เป็นตัวโมเดลตัวละครได้เป็นตัวที่หล่อที่สุดแล้วล่ะนะอืมโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย